สวัสดีครับ พบกับเราช่อง ที่บอกให้เล่นเรื่อง thailand นะฮะ วันนี้จานเอ็มมาพอดีนะ วานยังไม่เห็นมาเลยนะครับ
มาไม่ถูกเวลาเวลานะครับ สวัสดีครับ โดนคอนเสิร์ตใช้ครับ
<laughs>
อุ้ย ไม่ใช่เกี่ยว
โอ้ย
ฮะ
อะไรครับ
อ๋อ มาไม่ถูกเวลาเวลาครับโดนคอนเสิร์ตใช้ครับ
อืม
อ๋อ อืม อุ้ย ที่จับผมทำไมเรื่องนี้ครับตั้งไม่อยู่เลยครับ อ๋อ
ชื่นบอก
ไม่เคยเห็นโอ้ยอยากหอมแก้มมาชื่นใจ
มันคือกลิ่นอะไรแปลกๆ
สงสัยชื่นใจอยากหอมแก้มครับดูดิ
กลิ่นอะไรวะแปลกๆ
สงสัย สงสัยสงสัยครับ
จานเอ็มเขาไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เขามีคนช่วยเยอะครับ
โอ้โหช่างงั้น ยังไม่มีเลย
ฮะ <laughs> เขามีแรงถือด้วยนะ เออ อ่า
อ๋อโอ้ย
ดูดูครับดูครับ
ดูดิ ชื่นใจทำอะไรชื่นใจ
ชื่นใจอย่า
อ๋อ
อย่าไปแกล้งพี่เขา เออพี่เขาเนี่ย อุตส่าห์ขยันนะวันนี้ อุตส่าห์ให้ทิปนะครับ กินข้าวแล้วบ่นี่
ตอนเช้ายังเลยว่าจะไปกิน
อืม
ตอนเช้าไม่มาครับเลยต้องมาก่อน แปลกหน้าชื่นใจอุ้ย มันจะทิ่มตานี่
ชื่นใจวะผู้ใดวะ กินแปลกๆเอาดูชื่นชอบนะ ชื่นเขาไม่มีแบบปฏิกิริยาที่หูกลางหูอะไรใส่เลย
ถอย
มีแค่อยากดมกลิ่นเออ
ถอย
เจ้าไปกินอหยังมา
อือหือถอย
อื ม อืม ขวาเดิมก็ ขวาเรามาก่อนครับ อืม
ผิดหรือเปล่าผิดใจคุณหรือเปล่า ไม่เจอ
แล้วแต่คุณครับ
ฮะ
แล้วแต่ความสามารถพิเศษของคุณ โอ้โห
โอ้เช็ดแต่ไกลกว่า
ดู ฮะ
เช็ดแต่ไกลชิมแต่ไกลกว่านี่
ต้นอะไรนะ ต้นกล้วยต้นนี้นี่ เพราะว่าอึ
ได้ปุ๋ยเยอะครับ
ชื่นกับอึบัวเลยนะฮะ ตอนนี้ชื่นยังไม่สนใจควานเอ็มนะ เพราะว่า ไปกินอาหารอยู่ ตอนนี้สนใจแล้ว
สนใจยังไงยะ
ไม่ใช่ว่าแกเนี่ย แกก็รู้อยู่ครับว่าควรเข้าชาร์จยังไงนะ เฮ้ย เจ้าไปกินนี่ยังมาวะ
จับของมันเริ่ม
กินมันคือคือเข่านี่ แต่ว่า แต่ว่าข้าวมันหมักกันมาหลายวัน ชื่นบอกว่าข้าบุญหรือเปล่าอาจารย์เอ็ม อืม
เพราะอะไร
โอ้
อ่ะผม
รู้สึกว่าสูงขึ้นนะชื่น
ขาดผมดีๆแหละ
คุณเก็บของพังสีจันทร์ยัง
เก็บเรียบร้อยเป็นช่องอังกฤษเลย
อ๋อเรียบร้อย
เตรียมเตรียมแต่ตีห้ากว่าแล้ว
โอ้ตื่นแต่ตีห้าเมื่อเช้ามารอบนึงแล้วเห็นอยู่
ก็ไม่รู้คิดไง
ชื่นก็สงสัยนะเอ๊ะกลิ่นนี้ไม่เคยเจอนะ
คิดไหน เฮ้ย
แปลกๆอืม
เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยไม่ต้องมาดมสวย
อ่ะ ไปชื่นถอยอันนี้เก็บให้เนี่ยแม่โอ้
เดี๋ยวอยู่ของของขี้เหรอ ขี้แล้วมันเจ็บชื่นนี่ จากอะไรหรอเว้ย
เอามีบ่นให้ช้างอีก บอกว่าช้างขี้แล้วไม่เก็บ
ชื่นขี้แล้วมันเจ็บชื่นนี่ จากอะไรหรอ อ๋อ
โอ้ยังสงสัยควานเอ็มนะครับ
สงสัย
เอ๊ะมันกินอะไรวะ
โอ้ย
จะดมมากเลยลูก
เอ้า
โอ้ย
มันจะจับหมวกอีกโอ้ย
อยากเชียงบัว
สวย
ถอย ถอยนะ
อะไรอ่ะ โอ้ยมันต้องมาจุบเรื่องขนาดนี้หรอมันต้องมารักหรอ
เออ
รักของจะโป๊ก็พอแล้ว
เออ เออลูกไปหาแย่งหัวเขาลูก มันจะใส่ให้หรือเปล่าคุณใส่ไม่ดีน่ะ
เดี๋ยวใส่หมวกเอาเอาหมวกทิ้งก่อน โอ้โห
ออกกำลังกายครับพี่เอ็มออกกำลังกายแต่ที่จริงแกออกกำลังกายทุกวันนะ ตัดยงตัดหญ้าก็ถือเป็นการออกกำลังกายครับ อืม
โอ้ เลยคนนี้จะมาจุ ไม่ขึ้น ความจะความจะขี้เกียจครับตอนนี้
ผมต้องถ่ายทอดความดีของคุณให้แฟนคลับดู
ใช่ มันทานทุกวันอยู่แล้ว เฮ้ย เอายากินไล่ไล่ เอายาให้ชื่นใจกินหน่อย โอ้ยของท่านดี
ถอย จะไปดึงหัว อย่าไปดึงหัวแกเออนี่ไหม โอ้ อย่าไปดึงหัวเพิ่นเออ
นั่นคุณตามมาแล้ว
ควานควานควาน
ปันจะโป้
ใช่ควานเขา อะไรนะ
ปันจะโป้
ไปเอาไอ้รถ นี่นี่หน้าไอ้ไอเอ็มจอใหญ่ห้างกันไว้สัน
หมอ
เฮ้ย
มาละเนาะ เออ
ถอยชื่นถอย
เออ เย่
ชื่นก็แปลกใจเอ๊ะ เขาเป็นคือผู้ใดวะมาใหม่
เฮ้ย เฮ้ย นี่
ถอย เออ มาห้ามชื่นเลยครับ อืม อยู่บ้านนี้คุณขยันอย่างนี้ไหมควานโปะ
หืม
อยู่บ้านนี้คุณขยันแบบนี้ไหม
ผมเคยขี้เกียจที่ไหน
เยอะ อ้าวพูดผิดควานเอ็มไม่ใช่ควานโปะโอ้
ในควันจะโป๊ะอยู่ในโอ้ทำไมละทำไมละ
อืม
จะบอกให้
ขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขน
คุณก่อน
ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน
กินน้ำล้นอกข้างตา
ป้าป้า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ย
เออ
ทำที่ตักผงใหม่เหรอ อยากได้ที่ตักผงใหม่เฮ้ย
เดินตามเดินเดินตามชื่นก่อน
ทำอะไรอ่ะ ไหมไหม
เดินตามชื่นก่อน
ไหม ไหม
มือเขานี่สุดๆไล่ชื่นนะ
ไหม เฮ้ย ฮะคอนมาแล้วคอนมาแล้ว
ฮะ ย้ายยัง ฮะ ตัวไหน
หมอแล้วก่อนมาวันนี้ เป็นลานแสดง
บัวเด ไปเอามาปะ อ๋อ
เดี๋ยวไปตำสายๆตำแล้วก่อนฉีดกันนะ
ฉีดทำไมครับ
ฉีดเฉยๆเนี่ย
ฉีดคนหรือฉีดช้าง
ฉีดช้างครับ
เออ คนต้องการยาบำรุงไหม
ตามมันฉีด ไม่ต้องการครับ
เอามาให้มันก็ได้หน้านะที่เหลือนะ เอามาให้มันในเพิ่นกวด
เฮ้ย ถอยเลย เออ ทำอะไรอ่ะจะทำอะไร
ถอยชื่นถอย
โอ้จะ
อืม โอ้ ชื่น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 คนอยู่ข้างหลัง อืม อืม
ฮะ
อืม โอ้ โอ้ คนขยันสองพันยี่สิบ อืม
โอ้ เย่ไม่ต้องส่งกินยาเลยไม่ต้องสงสัยอะไรหรอก ไม่ต้องสงสัยเอา
ชื่อหน่อยเอ้ยคน คนคนนี่หน้าใหม่นะฮะ คอยชื่อ ก็ต้องมาคอย อยู่ใกล้ๆชื่นใจไว้นะฮะ บ้าคุณทำไม สะอาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ขาดยังไง
ฮะ
กดไม่มานะ
เออ ของสีจันนี่กวาดสะอาดงี้ไหม
ได้เลย ขาดอยู่
อืม สนับสนุนทุนการศึกษานะฮะ ควานก็เอารถจับไปเกี่ยวเลย ดูชื่นจะ สนใจควานเอ็มเป็นพิเศษนะ ก็คือจะสงสัยอะไรว่า เอ๊ะจะไปสนใจเขาหน่อย
เฮ้ย
จะไปสงสัยควาน รู้ชื่นตกมันด้วยนี่รู้ว่าเออ
กินหญ้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตีคอนเธอให้ดูเลย
คอยไปกินหญ้าชื่นไปไปกินหญ้าเอ
ชื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีคอนเสือให้ดูเลย
อ คุณไปกินหญ้าอื่นเออ เอออย่าถือคนเลย ชื่นบอก จัดการเลยชื่น โอ้ตัวโกงว่ะ โอ้เห็นหมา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  โอ้
อี
เอ๊ะช้างเนี่ยชอบคุณเป็นพิเศษแล้วนะควานเอ็ม
ชอบอะไรไปคนแต่งหน้ามันโศกเลย
<laughs>
ไม่ใช่ผู้บ่าวสำน้อยอ่ะ
เอ้า
แก่แล้ว
คุณมาทุกวันแปลกหน้าได้ไง
แก่แล้วไม่ใช่ผู้บ่าวสำน้อยอ่ะ มาทวนแล้วไม่เคยมากอดเนาะไม่เคยมากอดให้กินเลย้
คุณคุณมาแปลกหน้าทุกวันได้ไง โอ เป็นงั้นไป
แต่งหน้าดิ
อืม เอาเถอะละเดี๋ยว อาจจะปูเอาเจมา
แก จีบุญไทย